ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะเกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กะนาหกไร่ของผมนี่แหละเพิ่งจะได้ นู่นพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งกระบะกระบะหนึ่ง เต็มอึบเลยนู่น กะเหลืออีกส่วนนี้พี่น้อง เหลือข้าวแนว กะให้เขาเกี่ยวข้าวแนวให้เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันจะได้ เยอะจะได้น้อยแค่ไหนพี่น้องเอ้ย กะเกี่ยวแล้วเด้อเกี่ยวแล้วเด้อ กะเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยแถวบ้านผมกะ เกี่ยวข้าวไม่แพง ไร่ละหกร้อย เหมือนเดิม แต่ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือจะได้กำไรนานี้ก็ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่มัน มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่น้องมันมันมีแต่หญ้า <laughs> เออมันมีแต่หญ้าน้ำมันบ่ค่อยมีคือว่าแหล้วเนาะ ถ้าน้ำมันไม่ค่อยมีมันก็ มันก็มีแต่หญ้า กะข้าวจน จนใกล้สิกรอบแล้วพี่น้อง จนใกล้สิกรอบไปแล้ว ก็เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้น ว่าปีนี้นี่มันสิได้หลายปานใดนานาหกไร่เด้อพี่น้องเด้อ นาหกไร่เต็มเลยของผมนี่ แต่อาจอาจจะ เดี๋ยวจะนับกระสอบให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง กระสอบนับกระสอบดีกว่าเพราะว่ามันมันจะได้หูเนาะว่ามันจะได้กำไรหรือขาดทุน เดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้อง นี่เกี่ยวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว เออ นี่ข้าวนี่จนกรอบหมดแล้วนี่พี่น้อง ข้าวนี่จนกรอบหมดแล้วก็คือว่าคือผม ผมมาไว้เฮ็ดแนวพี่น้อง ผมมาไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์นั่นแหละ ก็เลย จงให้มัน แห้งดีๆนะจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่านี่ ข้าวแนวนี่พี่น้อง ข้าวแนวนี่ต้องให้มันให้มันเต็มจริงๆพี่น้องให้มันเต็ม ให้มัน เอาจนบวมนะพี่น้องเอาบวมแบบบวมจนแตกเลยน่ะมัน มันสิงอกดีพี่น้อง มันจะงอกดี ถ้าเขานี่ถ้าเขาแนวนี่ ถ้าเกี่ยวไอ้ เขียวเกินไปเนี่ยมัน มันข้าวมันไม่ค่อยออกพี่น้องเอ้ย แต่ผมก็เลย เอาไว้ จนมันกรอบ <laughs> เออ อันนี้แหละคัดพันธุ์ คัดพันธุ์แบบใช้รถเกี่ยว แต่สำหรับเอ่อสำหรับนาใครที่เอ่อ ที่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสว่าจะทำแนวหรือว่าจะทำกินกะ ไม่ต้องเอาไว้กรอบขนาดนี้ก็ได้พี่น้อง เอาไว้แค่ประมาณสัก กลางๆสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกี่ยวได้แล้ว สำหรับผู้ใดที่ว่าสิเอาเอาไว้เอาไว้ เอาไว้ประมาณว่าเอาไว้ทำแนวด้วยเอาไว้กินด้วยนะพี่น้อง เพราะว่านี่เหมือนเหมือนที่ผมบอกอะไรพี่น้องถ้า คือถ้าเรา เอาไว้กรอบจนเกินไปนี่ เวลาไปสีนะพี่น้อง เวลาไปสีนี่มันมันเขามันอยากมุนเลยพี่น้องถ้าเขามันกรอบมันแห้งจนเกินไปเนี่ยเขามันสิอยากมุน พอมันอยากมุนปั๊บนี่มันก็พอไปสีนี่มันสิได้หน่อยพี่น้อง เออเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าใครที่ ถ้าใครที่จะ เกี่ยวข้าวเอาไว้กินนะพี่น้องกะบ่ต้องเอากรอบหลายดอกพี่น้องไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาให้มันแห้งขนาดนี้ก็ได้เออ แต่อันนี้ผมเอาไว้เฮ็ดแนวพี่น้องผมไม่ได้เอาไว้สีกินนะผมก็เลยให้มันกรอบๆนะจักหน่อย เออกะไม่ไม่ซีเรียสกะไม่เป็นไรพี่น้อง อืม ก็คือว่าแล้วเนาะเฮา เฮาเอาไว้เฮ็ดแนวกะ ต้องให้มันแห้งๆแหน่จักหน่อย นี่พี่น้องเบิ่งนี่ ใบข้าวนี่พอมีแล้วกลายเป็นแดงไปแล้ว ไอ้ เนื้อที่นี่ที่ผม เนื้อที่ที่ผมเอาไว้เฮ็ดแนวนี่ผม เอาไว้แค่หนึ่งไร่พี่น้อง ผมสิเอาไว้แค่ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งก็ให้ได้ได้หลายกระสอบอยู่เด้พี่น้องเป็นสิบกระสอบพู้นแหละ สิบกระสอบปุ๋ยเย็บนะ นี่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้อง ก็รถก็ รถเพิ่นก็เก่าแล้วนะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็แบบนี้ก็ดีคือกันเด้พี่น้อง เพราะว่านี่ถ้าค่อยๆเกี่ยวไปนี่ คือข้าวมันจะไม่ค่อยตกหล่นพี่น้องข้าวมันสิบ่ค่อยตกหล่น เพราะว่าหยังเพราะว่า ถ้าเกี่ยวเร็วเกินไปนี่ คือ รถมันตีบ่ทันพี่น้อง รถมันตีเข้าบ่ทัน พอมันตีบ่ทันมันก็เลยกลายเป็นข้าวนี่มันมันสิออกออกมานำฟางพี่น้องก็มีส่วนคือกันเด้รถแล่นเร็วแล่นช้าก็มีส่วนมีส่วนกับไอ้การที่จะได้ข้าวน้อยหรือจะได้ข้าวมากก็มีส่วนนะพี่น้อง นี่ไปประมาณนี้น่ะก็พอดีพี่น้องไม่เร็วไม่ช้าก็พอดีเออซ้ำๆคูโบต้าพี่น้องไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปเออเพราะว่าแล่นเร็วหลายก็คือว่าเนาะมันมันมันข้าวมันออกตูดพี่น้องข้าวมันออกกับฟางแต่ช่วงนี้ก็บ้านผมก็กำลังลมพี่น้องลมแบบนี้นี่เกี่ยวได้หมดมื้อหมดคืนแต่ว่ามื้อคืนนี่รถกับคันนี่แหละเขาโทรมาหาผมบอกว่าสิเกี่ยวบ่ว่าซั่น <laughs> เออกะบ่เกี่ยวแล้วว่ามันกลางคืนเนาะผมก็เลยท่ากลางเว็นนี่ก็คือว่าแล้วมันมันสมัยนี้นะพี่น้องรถบ้านผมนี่มันมันหลายพี่น้องมันรถมันเยอะคือเราเราไม่ต้องไปวิ่งหาเลยพี่น้องแถวบ้านผมน่ะสบายมากเลยเด้บ่ต้องไปแล่นหาบ่ต้องไปแล่นนำรถคือนายหน้าเขาสิโทรมาหาเลยว่าเกี่ยวไหมวันนี้เออเกี่ยวบ่เขาสิถามเลยคือเราเราไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องวิ่งตามรถนะพี่น้องคือแนวใดก็ได้เกี่ยวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ราคาก็ถูกพร้อมเด้เออก็คือว่าแล้วนะมันไม่ว่าแต่ที่ไหนแหละพี่น้องถ้าถ้ารถเกี่ยวมันหลายนี่มันมันก็บ่ยากพี่น้องมันก็เป็นผลดีกับชาวนาเฮาแต่ถ้าในในโซนไหนที่ไอ้รถเกี่ยวมันหน่อยนี่ก็คือว่าแล้วเขาก็อยากเล่นโตแน่จักหน่อยแม่นบ่แต่แถวบ้านผมนี่รถเกี่ยวคันไหนเล่นตัวหรือว่านายหน้าคนไหนที่พูดไม่ค่อยดีหรือว่าขี้องหรือว่าไทบ้านบ่มักนี่ห้วยแล้วบ่พี่น้องสิได้งาน <laughs> เออเพราะฉะนั้นนี่แถวบ้านผมนี่นายหน้านะห้วยต้องแล่นหางานพี่น้องก็คือว่ารถมันหลายเนาะเอออ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องมันยาวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนไอ้ไอ้ที่ผมเทข้าวพี่น้องว่าข้าวไอ้นาหกไร่นี่ไอ้นาหกไร่นี่เดี๋ยวรอดูว่ามันสิได้มากสักขนาดไหนเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิได้กำไรหรือขาดทุนเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิคำนวณให้คำนวณหน่อยพี่น้องเบิ่งเออว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเออในการทำนาในปีนี้ของผมนะหกไร่เออโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายเก็บภาพบรรยากาศให้ชมโอเคครับผมสวัสดีครับ